มาซื้ออะไรครับ เฮ้ยเรามากว่าเบิ่งตะแกรง มาซื้ออะไรมาบอกกันครับมาโดยไม่ได้นัดหมาย ปลาชิมกับอยู่แม่ง นี่ล่ะ คลังอะไรประเสริฐการช่าง ไม่ทิมไปทางไหนบุ มีทุกอย่าง นี่ช่องทางเข้าคอใครอยากได้งาซิ่งงาเลดตะแกรงเลด ไหนจ้าหกหมุนอยู่ไหนจ้า
อันนี้7 หุน
อันนี้เจ้าหุ่นนี่
7 หุน
ฮะ
จับไอ้นั่นไงของ70
บูทยางนะ ตะแกรงกลมมีนะครับนี่ใครอยากได้ประเสริฐการช่างบคนชัย
โอ้เต็มอีหลี นี่ดิ
เฮ้ย
ไปหาของเก่าผสมสี
โอ้ยมันไม่มีเงินซื้อของใหม่ของเขาเนาะ
โอ้
ดูหกหุนตัวนี้ค่ะ ดูหกหุน
ตรงรุ่น
โอ้ก็ใหญ่เลย
อันข้างล่างล่ะพี่ ผมเอาสองชั้นเลย
โอ้ตรงนั้นแบบเนี้ย
นี่เด้อพี่เรายังไก่เลยเด้อบาดข้ออยู่เลย มันเป็นสูตรเด้อพี่เรา รถผมนี่มันต้องใส่สูตรนี้ <coughs>
ห้าหุน
ของมันบ่มี
บ้าพอกี่หายแล้วด้วย
เบิด
ไม่หกหุน
นั่นเห็นบ่
นี่ว่า
รถไอ้แค่ห้าหุนจะเล็กกว่า
เนี่ยมันใจเลยที่ฝากตั้งอยู่เรื่อง หาพออยากได้
นี่ผมใช้หกหุ่นบนล่างครับ
มันยังมันตากมันอยู่
งามัน เอาเธอเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นประโยชน์ไหมเจ้านี่ <laughs>
แบบนี้บ่นี่
บู
ทุกอย่าง
ทสีขาวของเจ้าใส่บูทเดิม
เออ
มา
นะพูด เดี๋ยวมีบ่
นี่กับเราทำกัน นี่จ้า
ของผมเอาไอ้นั่นด้วย ใบต่อเกลียวดันอ่ะ ใบต่อ
ใช่ค่ะ
เอาทั้งซ้ายทั้งขวาแหละเพราะว่ามันต้องต่อทั้งสองข้างอ่ะ มันใช้กี่ใบทั้งสามใบบ่
ไม่รู้ว่าใช้ข้างไหนข้างไหนไม่รู้เหมือนกัน
สองใบหรือสามใบวะ ไม่แน่ใจผมก็ อันนี้แหละเนาะ
อันนี้ซ้ายอันนี้ขวามันจะมีซ้ายกับขวาแต่ไม่รู้ว่าข้างไหนใช้กี่ใบ
มันบ่ถ้างั้นนี่เดี๋ยวมาซื้อทีหลังก็ได้
จ้า
เดี๋ยวผมจะเอา อู้ ยังไงวะ ฮะ
รถสีขาวอ่ะ
เออ
ไปขาวอ่ะ เร็ว
ใส่ลูกพี่ถือคอ นี่เราไปมีดแกอยากได้เราไปมีดวะไม่ใช่เรา ไม่งั้นก็อยากได้ยังนกก็ลืมมันได้นี่หลายอย่างหลายแนวเราก็หลงมาทุกมือเลย <coughs>
ประกับนิ้วโน้มอ่ะ
อ๋อ เอาทั้งชุดเลย
เอาทั้งชุดเลย
5 5 35เนาะ
15ตัวเนาะ
ไม่บอก
โอ้เราจัดนิวเลด
โอ้ย ไม่ได้เอาไซรุ่นของกีฬาวันนี้
ใหม่ยกชุด
มันผสมยังไงสีเฮาเลยวันนี้
แมน
โอ้พันมาอย่างสวยเลยสองคน
เอาต้องใส่แมงปองความเฮา
แล้วก็คือได้แล้ว
อีหยังอีกวะลืมเลยนี่
ไม่
เดี๋ยวคิดก่อนไปเราเอาหยังเจ้าหนวดกุ้งหัวจรวดแมงป่อง
เออ
กับเหล้าใบมีด
รับไปนี่
กับหยังอีก
ขอประกับนิ้วโน้ม 15ตัวด้วยนะคะ
บู
กับบุตร
กับเรานิ้วโน้มจ้า ชี้เลยค่ะ
อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ
ไอ
ไม่รู้อ่ะ
อันที่ข้างๆมันนี่
เรียกอะไรนะ ลืมละ
นี่ครับหนาหน่อย
เอาประกับเรานิ้วโน้มจาก15ตัวจ้า
ต้องใช้แบบนี้แหละ
จ้า
ลูกปืนสองเอ้ยมันเราเจ็ดดี
อันนี้เหลือ ไปบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวรุ่นเมื่อ
ฮะ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ตรงรุ่น
สีเขียว
พันพอไหมเม็ดหนึ่งน่าจะพออยู่มั้งเนาะรอบตะแกรงแล้วก็ไอ้นั่นด้วยมันจะเป็นไอ้ตัวเล็กข้างๆอ่ะ
นั่นไหม
ไอ้ปูตุมเป็นม้วนสั้นๆประมาณคืบหนึ่งอ่ะ
เออเนี่ยบูทที่กัน
บูดไหน ไปครับเพราะเราไม่จัดหนวดไหม หัวจรวดไหมเดี๋ยวหัวจรวดผมก็ต้องมาซื้ออีกคือเก่า เดี๋ยว เอาไปที่เรื่อยๆก่อนพี่น้อง นี่แผ่นต่อใบต่อนี่ไหมใส่ยักใบวะ อาทิมบอกว่าใช้3ใบนะ ไม่ใส่ยกขวดแบบเลยวะเคยต่อเลยนี่ แผ่นกันสึกรองฝาตู้
น่าจะเหลือแต่ด้านหน้าด้านหลังหมด
ห่วย <laughs> อยากได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเอื่นหยัง <laughs> เอาพาแม่ค้าไปเบิ่ง <laughs> เอออยากได้อันไหนบอกเขาบ่ถือครับเอาไป เปิดหนังสือครับบ่คักครับบ่คัก <laughs> นี่เอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยสั่น เอา เรื่องเอา มาซื้ออะไรครับต่างคนต่างมาโอ้เฮ็ดดี ต่างคนต่างมามาบอกกันนี่เอาไปบอกเขา แถมหนังไปยังมึงจ่ายเงินให้กูนำแนวสั่นโอ้โหเป็นไงเหลา จัดหนักครับจัดหนักมาแล้วจัดหนัก เยอะเลย เราไปมีด หัวจรวดแมงป่องเลย หน่วยกุ้งใหม่ทั้งหมด พูดยางแล้วก็เราไปมีด ได้ยังแนวสิได้ พอยังแนวสิได้อะ
พอแล้ว
<laughs> เอาลักมันนะบอกจะบอกแกบอก
เออกูอยากได้รักมันนะ
มันมีบ่หลักมัน
รักมันเลย เอาหมดทั้งรักทั้งขาทั้งเงิน
เบิดชุด
เอาหมด ถ้าซื้อบริใจนี่กูจะสั่งแม่มอย่างเดียวเลย
<laughs>
เจ้าใส่ของกีฬาตรงนี้เด้อ
อู้บ่ซอยถือหรือตัวมีเราเจ้าบ่ซอยมาถือเอาคิดดอกเป็นหมื่นหาพอดีได้เจ้ามื้อนี้
อ้าว
<laughs>
ว่ามันสิให้เอาอยู่อะ
โอ้ เออซอยเก็บได้ไหมก็สิได้ลดให้จักหน่อยนะ
เออ
เอ้
ถ้าซื้อของเนาะ
ยเออ
ไปเจอดิ เออกูนี่ดวงดีว่ะ
ดวงดีดีว่ะมาฮอดมีคนจ่ายเงินค่าอะไรพร้อม10,000อีกเจ้า
มากว่าเปลี่ยนอันนี้อยู่หัน
อ๋อเอานี่ใส่หลังรถเลยครับ นี่ข่อยได้ซ้ำนี่แหละข่อยก็สิได้มาอีกคือเขา อีก8รอบพุ่นละจึงสิแล้วรถข่อยคันหนึ่ง
แต่ว่ารถนักเรียนเลิกพอดีบ่
สงสัย
เรื่องเขาลัดไปนี่บ่ดีบ่เนี่ย
แล้วบ่นี่
เดี๋ยวตัว อันเนี้ยแล้วมึง
แล้วตัว ไปเฮา
เดี๋ยวตัวนั้นมันได้อีกสองอย่างกับหมื่นกว่าเนาะ
เออนี่เราขาดยัง
นี่ ก็เกี่ยวดันเฮานั่นด
อ๋อเกี่ยวดังก็เล่าตูนวด
ี เออกูบ่ทันลืมเด้อล่ะ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวเมียนของกัน แม่มนี่เขาบ่ได้แต่เขาที่เดียวเลยไปมาบ้าน
ไป
หัวผมมันไปที่แยกไฟแดงเลยเหรอ
ไปโรงเรียน
มันจะง่วงแล้วนี่มันท่านออกมาดอก
เนี่ยบ่
เออมันท่านออกไปที่แยกได้อยู่ไปคุณ ว่าแต่เย็นยังขาบยาสูดปั๊บหลุด <laughs> เฮ้ย มาซื้ออะไรแล้วว่ามาพอใครนี่ <laughs> มาเจอหันงวกหลังไปเอาไม่ใช่เรามันจะทางไหนเนาะวะ ไปนะคุณคำเหลาคอยถอยต่ำเจ้านี่ <laughs> ไปมันยังหันมา <laughs> ไป ซื้อของเบิดประมาณ ซื้อของทุกครั้งหมด อย่างต่ำก็ประมาณ 5,000 ครับเมื่อนี้ก็ 5,000 เมื่อวานก็นี่ 20,000 แล้ว2 วัน 20,000 นะครับ ก็ ยังว่าแหละพี่น้อง มัน มันจิกจุกจิกจิกนิดๆหน่อยๆมันก็หมดเป็นหมื่นน่ะ คุณคำเรา พูดอ่ะโอ้ยขึ้นยูเทิร์นเลี้ยวปุ๊ดสอดปึ๊ดพูดน่ะเพิ่นน่ะเฮ็ดดี มาแล้ว <laughs> ไม่ใช่เรา เดี๋ยว ของผมนี่น่าจะหมดอีกเยอะอยู่พี่น้องน้ำมันคงน้ำมันเครื่องฝาตู้ยังอีกกระจายหมดเลย มุนบัตเตเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่ะก็โอเคเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ